สวัสดีทุกคนนี่คือประกอบร่างสาม โอเคทุกคนมา ทำคอมโบร่างไซบอร์กกัน ในนี้เราว่ามีสามคอมโบเหมือนเดิมไม่ชอบไม่เป็นไร เราซับก็จะแหลกกว่าเดิม เอ้ยไม่ได้ถูกเลย เฮ้ย เมื่อกี้เทไปแล้วแต่ว่ามันสะดุด แวบ จะแวบ อันนี้ผมเดี๋ยวผมจะแก้ตัวใหม่ให้ใหม่นะ คอมโบเหมือนเดิมแต่ว่าจะอันนี้จะเปลี่ยนให้เหมือนเดิมนะ ชิว คอมโบที่หนึ่งเป็นแบบนี้นะทุกคน ต่อไปคอมโบที่สอง โอ้ พี่จะครบอ่ะเชื่อดิ ถ้ายังไม่ตายก็คือมาซ้ำศพไป คอมโบที่สาม จะยากกว่านี้นิดนึงนะ จบแล้วโอเคทุกคน ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ เดี๋ยวได้ โอเคทุกคน เฮ้ยคลิปไม่มียังไม่ตายเงียบขึ้นเลย โอเคทุกคนขอเชิญกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมจะไปแล้วก็บายแล้วผม บ๊ายบาย ดื่มโซดาแป๊บหิว ขอก็จะคอแห้ง